สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Glocal Digiradio วันนี้นะคะ ทุกวันพุธ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ พนิดาจงสุขสมสกุลแน่นอนค่ะ ถ้ามาสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะคะ เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยของมหาวิทยาลัยนเรศวรเรานี่เป็นเข็มที่สอง แล้วก็
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยฉีดเข็มที่สองให้กับภาคประชาชนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการฉีดแอสตราเซเนกาเป็นสูตรไขว้ที่รัฐบาลสนับสนุนให้ประชาชนฉีดตอนนี้ครับผม
อืม ซึ่ง ซึ่งตอนนี้นะคะ อยู่กับเภสัชกรด็อกเตอร์นะคะ ทรงศักดิ์ทองสนิทนะคะ ท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะคะ ซึ่งอาจารย์ อาจารย์หมอทรงเนี่ยก็ดูแลการฉีดวัคซีนมาโดยตลอดตั้งแต่เข็มแรก
ครับ
จนกระทั่งถึงระยะเวลาที่เราช่วยบริการประชาชนนี้ตอนนี้เท่าไหร่ละคะ นับ นับเวลาตั้งแต่ต้นทาง
น่าจะเข้าเดือนที่สามแล้วครับ เราเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายปลายเดือนเมษาที่เริ่มฉีดให้ประชาชนนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็เริ่มฉีดให้บุคลากรตั้งแต่ช่วงต้นเมษาละ
อืมอืม
ครับ
ซึ่ง ซึ่งมันคือภารกิจหน้าที่ แต่วันนี้เนี่ยหมอทรงจะพาเราไปดู
อ่า
กระบวนการในการเตรียมยาวัคซีน ซึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งมันมีคำถามเยอะมากเลยค่ะ ที่เกิดขึ้นในโลกสังคมออนไลน์ แล้วก็ทั้งสื่อมวลชน เขาบอกว่ายาวัคซีนเนี่ยไปเอามาฉีดให้พ่อแม่ผู้ปกครองตัวเอง มันเหลือเนี่ยทำไงเนี่ย เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหมอจะฉีดเกินหรือคอร์รัปชันยาวัคซีน
อ๋อ
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะหมอทรง
ครับ ข้อเท็จจริงก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนแต่ละขวดก็มียาเหลืออยู่ก้นขวดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยเอ่อข้อข้อกำหนดทางเภสัชกรรมมาตรฐานวิชาชีพแล้วก็จรรยาบรรณของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีข้อกำหนดว่าวัคซีนแต่ละขวดเนี่ยมีจำนวนครั้งในการที่จะทิ่มเข็มลงไปได้กี่ครั้งหรือเอ่อไม่ให้เกินจำนวนเท่าไหร่เพื่อป้องกันเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนเหลือเราก็ไม่สามารถดูดยานั้นออกมาใช้ได้ด้วยข้อด้วยข้อกำหนดที่เล่าคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้ครับ
อืม ซึ่งตอนนี้ที่เราเดินกันมานะคะ เป็นด้านหลังของหอประชุมมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา ซึ่งเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนนะคะแต่เนี้ยเป็นห้องที่ประชาชนจะไม่เห็น
ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นเบื้องหลัง
จะเป็น เป็นเบื้องหลังการทำงานจริงๆซึ่งจริงๆชุดที่หมอทรงใส่เนี่ยเขาเรียกว่าชุด
ครับ
พี พี อี
ใช่ครับเป็นชุด พี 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 อี แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเป็นเวอร์ชั่นเล็กยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่แบบเต็มรูปแบบครับ
ซึ่งทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเตรียมวัคซีนต้องดูแลตัวเองเพื่อความสะอาดของประชาชนทุกคน
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้เป็นห้องเตรียมวัคซีนใช่ไหมคะหมอทรง
ใช่ครับอันนี้เป็นห้องเตรียมวัคซีนของศูนย์ฉีดวัคซีนของมหาลัยนเรศวรของเรานะครับก็ข้างในเรานับว่าเป็นพื้นที่สะอาดนะครับเชิญเลยครับ
อันนี้ก็คือตัววัคซีนที่กำลังนำเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือตัว
มามาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้คือตัววัคซีนที่ขนมาจากเราได้รับจัดสรรครับจาก จากศูนย์กระจายวัคซีนของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ทางมหาลัยนเรศวรเราก็ได้ได้ไปรับมาแล้วก็เรามาเก็บไว้ที่ ห้องเก็บยาของคณะแพทย์ของเรานะครับ
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาจะเอาวัคซีนไปใส่ตู้เย็นป่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเอาวัคซีนไปใส่ในตู้เย็นครับก็อันนี้คือขั้นแรกก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของคลังยาของโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเตรียมวัคซีนมาจำนวนที่เรากำหนดไว้ตามจำนวนนัดครับเสร็จปุ๊บเวลาเขาเอามาส่งเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องเตรียมยาก็ถือเป็นขั้นถัดมาละเขามีหน้าที่มาตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่คลังยาเนี่ยเอาวัคซีนมาให้ทั้งหมดเท่าไหร่ ตรงตามที่เรากำหนดไว้ไหมเพื่อที่จะมาเป็นสต็อกตั้งต้นของเขาในการที่จะเริ่มกระบวนการเตรียมยาย่อยๆอีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ
อืมวัน
อันนี้อย่างภาพที่เห็นก็คือเขากำลังนับจำนวนว่า ขนมาจำนวนตรงตามที่เขียนระบุไว้ในเอกสารไหมการที่จะเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่จะส่งเข้าจุด รอยานะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็จะมีตะกร้านะครับสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆมี ตัว ผ้าก๊อซนะครับมีสำลีแล้วก็มีเข็มจำนวนทั้งหมดสิบเอ็ดเข็มนะครับ แล้วก็ มีขวดวัคซีนที่เราจะใช้ น้องก็จะน้องผู้ช่วยเขาก็จะติดเลขขวดวัคซีนนะครับอย่างขวดนี้ก็จะเป็นขวดที่หก นะครับของวันนี้ในการที่จะใช้ดูอันนี้เป็นตัววัคซีนแอสตราเซเนกาที่ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับจะมีจุกฝาสีแดงอยู่นะครับ น้องก็จะเตรียมเพื่อที่จะส่งต่อให้กับ เภสัชกรดำเนินการเช็ค นะครับ ส่วนใบสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเหมือนใบนำทางกับใบ เหมือนเป็น logbook ว่าใครเป็นผู้ตรวจสอบก่อนเตรียมเวลาที่เตรียมเวลาที่เท่าไหร่นะครับจำนวนที่เตรียมได้ผู้เตรียมเพื่อที่จะใช้ในการเอ่อ เอ่อ track กลับมาเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นฉลากนะครับ ฉลากก็จะเป็นฉลาก ที่จะเอาไว้แปะตรงที่ไซลิงหลังจากที่เราดูดออกมาแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมดฉลากทั้งหมดสิบเอ็ดอันก็จะมีอย่างอันนี้เป็นของขวดที่หนึ่ง โดสที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับก็จะมีขวดที่โอ้ขอโทษครับขวดที่หกโดสที่หนึ่งขวดที่หกโดสที่สองไปจนถึงโดสที่สิบเอ็ดก็จะครบทั้งหมดสิบเอ็ดเข็ม ครับ
สิบเอ็ดเข็มนี้ฉีดในกี่คนนะคะ
สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคน
ใช่
อ่าก็แสดงว่าคือหนึ่งขวดเราจะฉีดได้สิบเอ็ดคนนะคะ
ใช่ครับผม อันนี้เมื่อน้องผู้ช่วยเภสัชกรเตรียมอุปกรณ์ให้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อมาให้กับเภสัชกรนะครับเภสัชกรตรงจุดนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนถ้าดูแดจังกึมก็เหมือนจะเป็นซังกุงอ่าซังกุงในจ่ายซังกุงห้องเครื่อง
ห้องเครื่องอ่าอยู่ห้องเครื่องอืม
ตรวจสอบวัตถุดิบก่อนที่จะเอาเข้าไปปรุงอาหารเนี่ยครับอ่ะก็จะให้น้องเภสัชกรนะครับเภสัชช่วยแนะนำ
อื ม
หลังจากที่ผู้ช่วยเตรียมของมาให้เสร็จกับพร้อมใบตัวนี้นะคะ ก็จะตรวจสอบขวดยาก่อนค่ะว่าตรงกันไหม อันนี้ก็คือเปิดมาจากกล่องที่เจ็ดเป็นยาขวดที่หกก็คือตรงกัน แล้วก็ดูเลขล็อตค่ะว่าตรงหรือเปล่า expire วันที่เท่าไหร่ serial number อันนี้ แล้วก็คนที่เตรียมไอ้ยคนที่ตรวจสอบก่อนเตรียมอะค่ะก็จะเซ็นชื่อลงในอันนี้ค่ะ
วัคซีนหนึ่งขวดเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมออธิบายเขาผลิตวันไหนนะคะคุณหมอช่วยดูได้ไหมคะวันผลิตคือวันไหน
ผลิตก็คือเดือนหกค่ะ เดือนหกคือมิถุนาปีนี้ใช่
ปีปีนี้
แล้วก็หมดอายุเดือนสิบเอ็ดของปีนี้เหมือนกันค่ะ คือจะนับเป็นวันสุดท้ายของเดือนก็คือสามสิบพฤศจิกา
ก็คือหกเดือน
ใช่วัคซีนล็อตนี้เป็นวัคซีนแอสตราที่ที่ผลิตในไปในประเทศไทยนะครับเป็นโรงงานในประเทศไทยครับก็จะมีลักษณะ packaging ที่แตกต่างจากวัคซีนแอสตราแอสตราที่ผลิตที่จากญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละประเทศก็จะมีรูปแบบของขวด ไวแอล ที่แตกต่างกันครับ
อืมแต่ว่าในใน
แต่ตัววัคซีนข้างในก็จะเหมือนกัน
ค่ะก็คือได้สูตรผสมมาเหมือนกันมาตรฐานเท่ากัน
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ผ่านการทดลองทดสอบ
ใช่ครับ
ในทางเภสัชวิทยาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับก็อันนี้น้องหลังจากที่เขาเอ่อเตรียมเอ่อตรวจสอบนะครับเภสัชกรก็จะตรวจสอบอย่างที่เมื่อ
ค่ะ
ตรวจสอบยาแล้วก็ตรวจสอบฉลากยาว่าตรงกันไหมนะคะ
ตรวจสอบ
ก็เป็นขวดที่หกเหมือนกัน expire วันเดียวกัน มีอันนี้ทั้งหมดสิบเอ็ดอัน ก็คือหนึ่งถึงสิบเอ็ด
ครับน้องเขาก็ต้องแกะออกมาว่ามีฉลากครบทั้งหมดสิบเอ็ดฉลากไหมอย่างเงี้ยครับ
คือเป็นหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะ
หนึ่งถึงสิบเอ็ดอ่ะ
แล้วก็ตรวจสอบเข็มว่าเข็มครบสิบเอ็ดอันไหม
ชี้ ครับอาจารย์อาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องนับด้วยว่ามีเข็มสิบเอ็ดเข็มทำไมเราไม่เอาเข็มไปตั้งไว้ตรงที่จุดฉีดตรงตรงจุดดอยาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเราต้องการควบคุมตอบคำถามใช่ควบคุมควบคุมควบคุมไม่ให้มีการข้อครหาในการที่ว่าเอาวัคซีนที่เหลือออกไปจากพื้นที่หรือเอาไปฉีดให้กับคนอื่นเรามีการจำกัดปริมาณเข็มตั้งแต่ตรงนี้เลยว่าเราให้เข็มให้แค่สิบเอ็ดเข็มนะเพราะฉะนั้นหลังจากดูดครบสิบเอ็ดเข็มแล้วแล้วยังมียาเหลืออยู่ที่ก้นขวดเขาก็จะไม่มีเข็มที่สิบสองในการดูดเอาออกไปจากพื้นที่ตรงนี้
คุณภาพอืม อ๋อ นี่คือความเชื่อมั่นที่ดีมากเลยนะคะ จริงๆ ถ้าเราได้ยินในโลกออนไลน์เนี่ยจะบอกว่าแอบเอายาที่อยู่ก้นขวดไปให้ญาติพี่น้องครอบครัวตัวเอง
ใช่
ในความเป็นจริงของของเรื่องก็อาจจะทำได้
ใช่ครับ
แต่สำหรับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะ ทีมงานเภสัชกรควบคุมคุณภาพอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็เภสัชกรที่เข้ามาในในห้องนี้จะเป็นการทำงานเป็นเวรเนาะ จะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งทำหน้าที่ตรงนี้เป็นประจำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะสลับกันมา
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของแต่ละคนก็อยู่บนหลักฐาน
ใช่
อันนี้คือหลักฐานสำคัญเลยถ้าทำอะไรผิดพลาด
ใช่ครับ ครับใช่
มีการฟ้องร้องขึ้นมา
อันนี้ก็จะช่วยตอบในการหาคำตอบให้ได้ว่า
ว่าทำไมจึงมีเรื่องราวอย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ครับ หลังจากที่เภสัชกรเช็คยาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำ ตัวตะกร้าพร้อมกับอุปกรณ์ข้าวของทั้งหลายเนี่ยมาให้กับ ผู้ที่ดูดวัคซีนนะครับในในในวันนี้เราก็ได้ ได้รับความช่วยเหลือจากทางกลุ่มพยาบาลนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ดูว่าชื่อวัคซีนเนี่ยมันใช่แอสตราเซเนกาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูที่ขวดแล้วก็ดูที่ที่ป้ายที่ให้มาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูล็อตนะคะว่าล็อตอะตรงไหมขวดที่ได้ตรงไหมแล้วก็ดูวันหมดอายุนะคะว่าตรงไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีวันเริ่มเอ่อเวลาที่เริ่มเตรียมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้เราเช็ดด้วยก๊อซเมื่อกี้เช็ดด้วยก๊อซชุบแอลกอฮอล์ไปหมดแล้วนะคะ ใส่ถุงมือ sterile นะคะ เช็ดขวดนะคะ นอกจากที่เภสัชจะนับไปแล้วเราก็ต้องมานับด้วยนะคะว่ามันได้ตรงไหม เราต้องค่อยๆดูดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแอร์เนาะ ดูดมา ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร แต่ปกติแล้วก็จะดูดเกินมานิดนึงเพื่อไล่แอร์ตรงด้านตรงด้านหัวตรงนี้ค่ะ
ก็คือให้เกิดหัวท้ายของเข็มฉีดยา
ค่ะ เพื่อที่จะดันแอร์เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไล่น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ เราก็ไล่ puncture เข้าไปให้มันถึงเลข ศูนย์จุดห้า อย่างนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็คว่ำขวดลงค่ะ ใส่ปลอก โดย keep sterile ทั้งหมดนะคะ อย่างนี้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยหนึ่งเข็มค่ะ
ก็ทำอย่างนี้ไป สิบเอ็ด เข็มใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะเอา อันนี้ค่ะ พอพอเราคือกระบวนการขั้นต่อไปก็คือต้องเอาใส่ซองค่ะ โดยทางทีมเภสัชก็จะเตรียมซองมาให้เราแบบนี้นะคะ เราก็เอา ไซลิงที่ได้นะคะ ใส่ซองเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปให้เภสัชกรตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
ก็จะส่งต่อมาให้เภสัชกรอีกท่านหนึ่งนะครับทำการ double check ก่อนที่จะส่งยาออกไปที่จุดฉีดยาจนถึงมือคนไข้นะครับเดี๋ยวให้น้องอธิบายนะครับว่าดำเนินการยังไงบ้าง
พอเราได้วัคซีนที่เตรียมเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะดูความเรียบร้อยของเอ่อยาที่ได้นะคะ ก็คือปริมาตรตรงนะคะ ศูนย์จุดห้า นะคะมิลลิลิตรนะคะ เช็คดูฟองอากาศนะคะ ว่าไม่ให้มีฟองอากาศเนาะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยของเข็มนะคะ ว่าหัวเข็มเรียบร้อยดีนะคะ ไม่มียาหลุดหรือว่าหลุดออกมาเปื้อนเข็มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับก็จะดำเนินการอย่างนี้ไปจนครบทั้งหมด สิบเอ็ด เข็มนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะแพ็คใส่เข้ากระติกน้ำแข็งแล้วก็ลำเลียงไปที่ตู้เย็นเก็บไว้ที่ตู้เย็นด้านหน้าเพื่อที่จะรอจ่ายให้กับผู้ป่วยต่อไปนะครับพอเตรียมยาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะบรรจุยาทั้ง สิบเอ็ด เข็มเนี่ยเข้าไปในกระติกน้ำแข็งแล้วก็จะมีตัววัดอุณหภูมิดิจิตอลอยู่นะครับเพื่อที่จะควบคุมให้อยู่ในช่วง สองถึงแปด องศานะครับอันนี้เราก็จะลำเลียงยาที่เตรียมจากห้องเตรียมวัคซีนเนี่ยเสร็จแล้วเราจะไปอยู่ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนละก็จะติดตามเจ้าหน้าที่นะครับก็ยาหลังจากที่ดูดออกมาจากขวดแล้วเนี่ยยาจะมีอายุเอ่ออยู่ที่หกชั่วโมงครับหลังจากที่เราดูดยาออกมาจากขวด
เอ่อ ถ้าเกินจากนี้ก็คือใช้ไม่ได้เลย
ใช่เราก็ต้องทิ้งไปก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เอ่อเราต้องมีการวางแผนดีๆยกตัวอย่างเช่นอย่างคนไข้ถ้ามีนัดอยู่ หนึ่งพัน คนเนี่ยเราก็จะไม่กล้าดูดยามาพันเข็มเลยทีเดียวเพราะว่ามีโอกาสที่คนไข้บางส่วนอาจจะมีเอ่อภาวะที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้หรือบางคนผิดนัดไม่ยอมมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้วัคซีนเหลือเราก็ต้องทิ้งไปเพราะฉะนั้นเราจะดูดยาเนี่ยไว้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดนัดทั้งหมดเช่นถ้านัดพันเราก็จะดูดเอาไว้สักเจ็ดร้อยหลังจากคนไข้ที่เจ็ดร้อยเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะค่อยๆทยอยดูดทีละขวดพอคนไข้มาครบเราก็จะดูดทีละขวดเพื่อที่จะไม่ให้มีการทิ้งยาไปครับหลังจากที่กระติกได้ส่งลำเลียงมาถึงจุดฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะมีเภสัชกรคนที่สามในการที่จะ double check อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะมั่นใจได้ว่าวัคซีนที่ถูกเตรียมเนี่ยมีปริมาตรจำนวนครบถ้วนตามที่มาตรฐานกำหนดจริงๆโดยที่เราจะมีการเซ็นชื่อด้วยนะครับว่าผู้ที่เตรียมคือใครนะครับเวลาที่เตรียมเสร็จผู้ตรวจสอบหลังเตรียมแล้วก็ผู้ที่รับยาก่อนที่จะนำส่งให้คนไข้เนี่ยเป็นใครเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ที่
ฟ้องร้องขึ้นมา
ใช่เราก็จะสามารถตรวจสอบย้อนกลับมาได้ทั้งหมดนะครับ
แล้วจากนี้ไปไหนต่อนะคะ
จากนั้นปกติคือถ้าคนไข้ไม่ได้รอจ่ายนะคะ เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นตรงนี้ที่มีการควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ สองถึงแปด องศาเซลเซียสตรงนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างเช่นในกรณีนี้คนไข้รอจ่ายอยู่ เราก็จะนำยาไปจ่ายทางด้านนู้นต่อเลยค่ะ
ค่ะ เราไปดูการฉีดยากันเลยค่ะ
ครับ ครับผม
เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดฉีดยานะครับ ก็จะนำทีมโดยเภสัชกรหญิงสาลินีนะครับก็จะ
คนเดียวก็พอแล้วมั้ง
ให้
ไม่ต้องดึง
อ่า เภสัชกรหญิงสาลินีอธิบายนะครับ ว่าเรามีกระบวนการในการจ่ายยาอย่างไรนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ เพื่อระบุล็อตนะคะ ว่าวัคซีนที่เตรียมมามาจากขวดไหนล็อตอะไรอะค่ะ ในการที่จะจ่ายให้คนไข้แต่ละคนนะคะ ค่ะ เมื่อคนไข้มาค่ะ
อันนี้เราเราอันนี้คนไข้จริงๆเลยนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ใช่
วันนี้มาฉีดเข็มที่เท่าไหร่คะ
เข็มที่สองค่ะ
ฉีดเข็มแรก ฉีดอะไรไปเอ่ย
อ่า ซีโนแวคค่ะ
ซีโนแวค อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เข็มแรกฉีดแล้วเป็นไรไหม
อ่า ปกติค่ะไม่มีไข้
ปกติ แล้ววันนี้มาฉีดอะไรเอ่ย
วันนี้มาฉีดแอสตราค่ะ
อ่าทำไมถึงเลือกฉีดแอสตราเป็นเข็มสองเอ่ย
อ่า คิดว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดค่ะ ค่ะ
แม้ว่ามันจะคนละยี่ห้อ
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ ไม่ได้ติดเรื่องนี้ คิดว่าเรามีภูมิน้อยดีกว่าไม่มีเลยค่ะ
แล้วกลัวไหมที่ข่าวออกว่าฉีดผสมกันแล้วจะเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนตัวไม่กลัวค่ะ
มั่นใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทำไมเลือกมาฉีดที่โรงพยาบาลมนคะ
อ่า เป็นหน่วยงานน่ะค่ะให้มาฉีด ก็เลยฉีดที่ไหนก็ได้ค่ะ ก็เลยมาฉีดตามที่หน่วยงานจัดสรรมาให้
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ต่อไปก็เป็นขั้นตอน
ค่ะ ค่ะก็
การจ่ายยา
เวลาคนไข้ยื่นเอกสารค่ะ เราก็จะต้อง confirm ชื่อนามสกุลคนไข้นะคะ หลังจากนั้นก็ต้องถามข้อมูลเบื้องต้นทั่วไปกับคนไข้ก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตจ่าย
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ อ่า ไม่ทราบว่าชื่อนามสกุลอะไรนะคะ
ชื่อนางสาวยุพาวรรณ เอี่ยมมาลัยค่ะ
ค่ะ มีแพ้ยา แพ้อาหารหรือวัคซีนไหมไม่มีนะคะ
ไม่มีค่ะ
โรคประจำตัวมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเค วันนี้ฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่สองนะคะ
ค่ะ
เป็น แอสตราเซเนกา นะคะ ค่ะ เราก็จะ double check ด้วยค่ะว่าวัคซีนที่เขาได้คือเข็มที่สองหรือเปล่า ก็คือ confirm กับตัวคนไข้เอง แล้วก็ confirm กับออเดอร์แพทย์นะคะ ว่าเป็น แอสตราเซเนกา มีใบนำทางเป็น แอสตราเซเนกา แล้วก็แผนโครงการของคนไข้แต่ละคนค่ะ ว่าเป็นวัคซีนชนิดอะไรมาฉีดเมื่อไหร่ค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำคนไข้เบื้องต้นไป ถามประวัติ เอ่อ โรคประจำตัว แล้วก็ถามข้อมูลเบื้องต้น อย่างเช่น อ่า เข็มแรกฉีดไปมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ เข็มนี้เป็นเข็มที่สองนะคะ เป็น แอสตราเซเนกา นะคะ เข็มนี้ฉีดแล้วอาจจะมีไข้ได้นะคะ ในบางคน ก็ถ้ามีอาการไข้หรือว่าครั่นเนื้อครั่นตัวก็ให้รับประทานเป็นพาราเซตามอลนะคะทุกสี่ถึงหก
ค่ะ
ชั่วโมงค่ะ เอ่อไม่ทราบว่ามีวางแผนตั้งครรภ์อะไรไหมคะ
ไม่
โอเคค่ะไม่มีแผนตั้งครรภ์นะคะ
การตั้งครรภ์ก็มีผลใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีตั้งครรภ์นะคะก็คือจะต้องไม่ให้ได้รับวัคซีนหลังจากเอ่อต้องภายในสิบสองสัปดาห์ถ้าตั้งครรภ์ภายในสิบสองสัปดาห์เนี่ยค่ะจะต้องไม่ให้รับวัคซีนต้องพ้นจากสิบสองสัปดาห์ไปแล้วก็คือพ้นจากไตรมาสแรกไปแล้วถึงจะได้รับวัคซีนเอ่อโควิด
ครับ ครับหลังจากที่ได้รับวัคซีนนะครับคนไข้ก็จะเอ่อเภสัชกรก็จะเอาวัคซีนใส่กล่องมาเพื่อที่เอ่อสาเหตุที่เราใส่กล่องเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้เอามือไปดัน puncture ตรงนี้นะครับแล้วจะทำให้วัคซีนเนี่ยถูกบีบออกมาแล้วก็จะสูญเสียวัคซีนไปนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องใส่กล่องเพื่อให้เกิดความสะดวกในการให้คนไข้ถือมานะครับเสร็จปุ๊บก็มาถึงที่จุดฉีดยาเนี่ยพี่พยาบาลก็จะดำเนินการซักประวัติเบื้องต้นของคนไข้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
แขนใหญ่เลยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็เตรียมอ่าพื้นที่ฉีดยาให้กับคนไข้นะครับในแขนที่ข้างที่ไม่ถนัดครับจริงๆพยาบาลที่ประเทศไทยเนี่ย
มือนิ่ม <chuckles>
มือเบามากมากเลยนะครับถ้าถ้าเทียบดูจากคลิปในต่างประเทศเนาะเขาก็จะทิ่มปุ๊บปักปั๊บอย่างนี้เลย
ค่ะ เออใช่ๆอย่างอะไรนะอินโดมาเลเซียเนี่ย <chuckles> จิ้มปั๊บปักปุ๊บ
แล้วก็ ด้วยความรวดเร็ว ใช่ครับ ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณดรทรงศักดิ์ทองสนิทมากๆนะคะ
ครับ
ท่านเป็นเภสัชกรที่พาเรามาในห้อง วี ไอ พี เลย ประชาชนจะเข้ามาเห็นไม่ได้ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ใส่ชุดแบบนี้ด้วย
ครับ
ดูแบบเท่มากนะ ปกติเราก็จะไปแบบชุดบ้านๆของเรานะแต่วันนี้เนี่ยเราได้ใส่ชุดที่ทรงคุณค่า
ครับ ร้อน
สะอาดและปลอดภัย ไม่ร้อนเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกปลอดภัยมากๆเลยนะเรายืนใกล้กันนี้ไม่รู้สึกกังวลใจอะไรเลย
ครับ ครับ
จริงๆถ้าทุกคนดูแลตัวเอง
อือฮึ
ให้สะอาดแบบนี้ มันก็คือการป้องกันที่ดีที่สุดในการแพร่กระจายของเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้านะคะ
ครับเราก็อยากเราเราอยากดูแลทำให้ทำให้ดีที่สุดป้องกันผู้ป่วยจากการติดเชื้อให้มากที่สุดทำให้สะอาดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับให้ได้มาตรฐานสูงสุดเท่าที่จะพื้นที่เอื้ออำนวยพร้อมกับมีความสะดวกและรวดเร็วในการให้บริการคนไข้ไปในในเวลาเดียวกันด้วยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ วันนี้สถานการณ์โควิดเดินทางมาจนถึงขั้นที่เราได้วัคซีนป้องกันโรคแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือทุกคนต้องป้องกันตัวเอง
ใช่ครับ
ดูแลตัวเองด้วยการ
เอ่อใช้ระบบ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับ ตามมาตรการคือล้างมือรักษาระยะห่างนะครับเอ่อแล้วก็ เอ่อ มาฉีดวัคซีนให้ได้ตามสิทธิ์ที่ตัวเองได้รับเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นจริงในในประเทศไทยครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้เจอคนที่มาฉีดวัคซีน สอง ยี่ห้อ คือซิโนแวคกับแอสตราไปเรียบร้อย เขาก็มั่นใจมากน้องเขาสบายใจมากๆ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรในฐานะเป็นศูนย์ในการฉีดวัคซีนครั้งนี้ แล้วก็บทบาทของบุคลากรทุกคน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการทำงาน จะดูแลสุขภาพของทุกคนให้ปลอดภัยจากสถานการณ์ที่วิกฤตณขณะนี้ไม่ใช่แค่บ้านเราค่ะ ทั่วโลกเป็นเหมือนกัน ดูแลหัวใจกันไปนะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร พนิดาจงสุขสมสกุล สนธยาอุ่นวงศ์และทีมงาน ทุกคนลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อน แต่ยังคง stay tuned อยู่กับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ Glocal Digiradio เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ